ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องคนทำเครื่องเสียงนะครับจากร้านคนทำเครื่องเสียงนะครับวันนี้ก็มีสินค้ามานำเสนอไม่เยอะนะครับ ห้าหกรายการนะครับให้พี่น้องได้เลือกไปใช้นะครับก่อนเทศกาลสงกรานต์นะครับตู้เบสหลักร้อยนะครับตู้เสียงกลางหลักร้อยก็มีนะครับเดี๋ยวก็เรามาชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็เป็นตู้เบสบีโบนะครับเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วนะครับจะเป็นสเปคนี้นะครับ ปรับราคาใหม่นะครับปรับราคาใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาแจ้งราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเป็นใบละ สามพันสองร้อย บาทนะครับไม่มี Speakon ไม่มีอะไรให้แต่ทุกวันนี้มี Speakon แล้วก็ลิงก์สายให้เรียบร้อยพร้อมไปก็คือเอาไปใส่เลยเอาไปดอกนะครับยิงสกรูน็อตใส่ก็คือใช้งานได้เลยนะครับถ้ามีสต็อกแค่นี้นะครับหน้าโรงงานไม่มีแล้วนะครับหน้าโรงงานไม่มีแล้วใครสนใจนะครับมาลองฟังเสียงได้ที่ร้านนะครับนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรบ้าง เอามาเริ่มนะครับมาเริ่ม นี่นะครับตู้เสียงกลางนะครับปากโหลดไม้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป ด้านในให้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตัวนี้ นะครับเป็นปากโหลดไม้นะครับตัวนี้ยังไม่เก็บสีแต่ว่าสภาพถือว่าสวยเลยนะครับเพราะมีฝุ่นเล็กน้อยมีหูยาง สี่ตัวฝั่งละสี่ตัวไม้ไม่แตกไม่หักเนาะนะครับนี่นี่ด้านหลังนะครับใส่ดอกด้านหลังแบบนี้นะครับมี Speakon ให้เรียบร้อยด้านหลังนะครับเนาะนะครับด้านหน้า ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปอ่า รูปด้านในนะครับเป็นปากโหลดใส่แหลมต้องแปดได้นะครับคอมสี่สี่คอมห้าศูนย์ปากแปดคูณแปดได้นะครับตัวนี้นะครับมีทั้งหมดแปดใบนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดแขนเป็นเหล็กนะครับเนาะมีชุดแขนให้สองชุดนะครับชุดแขนให้สองชุดนะครับ มีแปดใบนะครับตัวนี้นะครับเซตนี้มีแปดใบนะครับมาใหม่ๆเลยนะครับ ขายใบละนะครับขายใบละ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับขายใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจมาดูที่ร้านได้นะครับมาดูที่ร้านได้มีทั้งหมดแปดใบชุดแขนสองชุดนะครับชุดแขนสองชุดนะครับอ่ะตัวนี้จากคลิปที่แล้วนะครับใบละอ่า หนึ่งพัน บาทไม่อัดแท้นะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับสภาพสวยเลย นะครับดูด้านข้างนะครับไม้ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีบวมนะครับสภาพสวยใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับตู้เสียงกลางนะครับนี่ นะครับเป็นของอ่าเบาไก่ที่ดีหนึ่งนะครับนี่นะครับ โอ้สภาพสวยๆเลยนะครับ นะครับ มีสี่ใบพร้อมชุดแขวนนะครับแขวนแบบนี้เลยนะครับ สี่ใบพร้อมชุดแขวนนะครับสภาพสวยๆตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ มาพร้อมดอกกิฟแหลมคอมสี่สี่พร้อม network นะครับผมขายใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับตู้พร้อมดังนะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับตู้เปล่าใบละ สองพันสองร้อย บาทนะครับใครสนใจติดต่อมานะครับมีทั้งหมดสี่ใบนะครับ ต่อมา ตู้เอกซาวนะครับพร้อมดอกโค้งหล่อแหลมตองแปดนะครับนี่สวยๆเลยไม้ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีบวมนะครับรุ่น เอ บี หนึ่งสอง นะครับ ดูด้านหลังนะครับ เหมือนได้มือหนึ่งจากบริษัทเลยนะครับสภาพใช้งานน้อยมากนะครับ ขายใบละ พร้อมดังนะครับดอกโค้งหล่อนะครับพร้อมดังนะครับมีสองใบขายใบละอ่า เดี๋ยวผมแจ้งราคาอ่าด้านล่าง มีเบ้าเสียบตั้งบนตู้ได้ด้วยนะครับนะครับ ขายใบละ สามพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับมีดอกโค้งหล่อมีแหลมแล้วก็มี network ด้านในนะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาท เอาด้านในมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับอ๋อเป็นดอกนะครับ นะเป็นดอก นี่นะครับ ดอกเดิมทั้งหมดเลยนะครับเดิมทั้งหมดเลยเดี๋ยวให้ดูอย่างละดอกเนาะ อันนี้เป็น บี เอ็ม เจ็ดสิบห้า อี บี เอ็ม สามร้อยนะครับอันนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าตัว พี ซี เอ็ม นะครับ นี่ก็หลังดอกนะครับ บี เอ็ม ก็จะมีทั้งหมดอ่าเดิมหมดนะครับ บี เอ็ม มีทั้งหมด กี่ดอกโอ้ตก อึ๊บนี่ มีทั้งหมดสี่ดอกนะครับดอกเดิมๆนะครับสภาพสวยๆนะครับ บี เอ็ม สามร้อย บี นะครับ P Audio เสียงดีครับตัวนี้นะครับ ดูหน้าดอกครับ สวยๆเลยนะครับ บี เอ็ม ตัวนี้ขายดอกละ หนึ่งพัน นะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับดอกละ หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับส่วน อ่า พี ซี เอ็ม ตัวนี้นั่นก็ไว้เดิมทุกตัวนะครับสี่ร้อยวัตต์นะครับ พี ซี เอ็ม นะครับ พี ไอ หนึ่งสองสี่สี่นะครับแปดโอห์มเนาะ นะครับเดี๋ยวดูหน้า สองสองดอกเนาะ ให้ดูนี่ ดอกเดิมๆนะครับสวยๆเลยขายดอกละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับดอกละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทอ่าดอกทัม สติกเกอร์ฟ้านะครับรุ่นใหม่นะครับดอกทัมสติกเกอร์ฟ้ารุ่นใหม่มีทั้งหมดสี่ดอกดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆปึ๊บนี่ดอกเดิมๆนะครับดูดอกเดิมๆเลยสวยๆดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับใครสนใจ ก็ติดต่อมาเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ ราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับทุกดอกนะครับผมนะครับต่อมา เป็นดอก อ่า P Audio หนึ่งแปดศูนย์ สองสองสี่สี่นะครับตัวนี้เป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะครับเป็นสติกเกอร์สีชมพู นะครับ ดอกเดิมๆทุกดอกเลยนี่ยังไม่ทำความสะอาดนะครับดูมี กาวก็เหนียวๆเลยนะครับกาวนะครับ สภาพดอกไม่มีเบียดไม่มีอะไรเลยนะครับมีสี่ดอกยังไม่ทำความสะอาดนะครับดอกละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับดอกละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับดอกละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่าต่อมา น้องเปียวมาช่วยยกตัวนี้หน่อยนะ นะครับเดี๋ยว อ่า นี่ก็ดอกพีออดิโอนะครับ ต่อมานะครับ เป็น ตู้เสียงกลางนะครับอันนี้ผม นอนไว้นะให้ดูนะครับเป็นของ Big Sound Center ชุมแพนะครับนี่ สภาพสวยตะแกรง นะครับตะแกรง ปั๊ม ฟิลเตอร์นะครับสภาพสวยเลยให้ดูรอบๆเลยนะครับ มีสี่ใบ นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับเวลาตั้งเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับตั้งได้แขวนได้มีชุดแขนให้นะครับมีชุดแขนให้ นะครับตั้งได้แขวนได้ ขายใบละ สองพัน บาทนะครับ พวงนี้ แปดพัน บาทนะครับนะครับพวงนี้ แปดพัน บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับราคารับเองนะครับพวงนี้ แปดพัน บาทนะครับ นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาครับ ตัวนี้ตู้ เอ็ม พี Power นะครับตู้มือหนึ่งนะครับใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับตะแกรงเหล็กฉีก หูจับเป็นซ้อร่องไม้นะครับ สีหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ก็มีขอบเหล็กสวยๆนะครับเหลือแค่สองใบนะครับเหลือแค่สองใบนะครับด้านหลังก็จะเป็นเพจสวยๆแบบนี้ นี่นะครับ ยังไม่มีการยิงน็อตนะครับแมปตู้ใหม่มือหนึ่งนะครับเอามาโชว์หน้าร้านนะครับใครสนใจ ติดต่อมาได้ครับใบละ สองพันเก้าร้อย นะครับอ่ะตัวนี้เป็นตู้ อาร์ ซี เอฟ สิบสอง นิ้ว นะครับ อาร์ ซี เอฟ สิบสอง นิ้วของ เอ็ม พี Power ของจานจอมนะครับ เอ็ม พี Power ของจานจอม ด้านหน้า นี่ สวยๆเลยครับนะครับนี่สวยๆเลย ของช่างจอมนะครับ นี่ ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับของใหม่นะครับเหลือสองใบนะครับใครสนใจติดต่อมานะครับเหลือสองใบ นี่ก็เป็นตู้เสียงกลางอ่ะ อันนี้คือชุดแขนของเขานะครับนี่ นี่ชุดแขนของเขา นะครับ ด้านหลังก็เป็นอ่าสลัก อ่าเป็นชุดแขนโรงงานนะครับทั้งเซตเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นสวยๆเลยนะครับนี่นะครับใครสนใจติดต่อมานะครับอ่าเป็นทัด ทัดตัวนี้มีทั้งหมดหกท่อนนะครับหกท่อนนะครับ ท่อนละสี่เมตรนะครับ แล้วก็มีฐานตั้งทัดให้สองตัวนะครับแล้วก็มีลูกเต๋าหรือลิฟต์นะครับให้สองตัวนะครับแล้วก็มีคานเกาะ มีคานเกาะห้อยตู้ลำโพงเสียงกลาง หนึ่งท่อนมีทั้งหมด อ่าหนึ่งท่อนยาวสี่เมตรมีทั้งหมดทั้งหมดหกท่อนนะครับนะครับแล้วก็จะมีฐานเดี๋ยวผมพาไปดูฐาน ใหม่ๆสวยๆฐานจะอยู่ฝั่งนี้ครับฐาน นี่ฐานเหล็กยาววางตู้ได้แปดใบนะครับเซตละแปดใบข้างละแปดใบได้สบายๆนะครับฐานใหญ่นะครับกว้างเลยนะครับฐานใหญ่กว้างมีสลักให้นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวไปดูชุดด้านหน้านะครับไปดูชุดด้านหน้าก็มีของเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เป็นทัดนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับผมบอกเลยสวยๆนะครับเซตนี้ขายเพียง นะครับมันจะได้ฉากหลังฉากด้านหลังนะครับ ใช้ประมาณสี่ต้นด้านหลังพร้อมมีลิฟต์ให้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นตั้งตู้ลำโพงนะครับ ชุดนี้ขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจติดต่อมาที่ผมได้เลยครับเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาดู พามาดู power สักหน่อยนะครับ power สักหน่อยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ดอกพวกนี้มีทั้งดังและไม่ดังนะครับดอกดังผมขายดอกละ เก้าร้อยบาทนะครับ ดอกไม่ดังอดอกอาจจะมีเบียดตึงผมขายดอกละห้าร้อยบาทนะครับใครสนใจติดต่อมามีเยอะเลยนะครับมีเยอะเลย เดี๋ยวดูด้านหน้า อ่า กุญแจไม่ได้มาเอาด้านด้านหลังแล้วกันอ่า จะมีทั้ง cross ทั้ง power นะครับเดี๋ยวผมมาแจ้งราคาตัวนี้จะเป็นอ่า โรเยนนะครับตัวนี้เป็นรุ่น สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็สภาพก็เดิมๆนะครับก็มี รอยตามการใช้งานนะครับตัวนี้ขาย สามพันห้าร้อย นะครับ นะครับเดี๋ยวโรเยนนะใครอยากได้รูปก็เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับด้านขวามือด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบไหนผมขึ้นให้เลยนะครับเดี๋ยวไส้ในผมจะแกะให้ดูนะครับไส้ในผมจะมารีวิวอีกหนึ่งรอบนะครับราคาไม่แพงนะครับแท่นนี้นะครับเป็น เอ็น ที อ่า เอ็น ที เอ็น นะครับตัวนี้เป็น power อีกหนึ่งตัวเป็นโมโนนะครับ ใช้งานปกติทั้งสามแท่นนะครับกล่องเหล็ก เป็นเหล็กผมก็ขายนะครับมีล้อนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เหล็กสูง สิบ ยู สิบ ยู มีกุญแจด้านหน้าหลังให้ด้วยนะครับกล่องเหล็กนะครับกล่องเหล็กแน่นหนานะครับนี่ นะครับขาย สองพัน นะครับขาย สองพัน ตัวนี้นะครับ สองพัน บาท ใครสนใจติดต่อมานะครับกล่องเหล็กนะครับ นะครับกล่องเหล็กสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่กล่องเหล็กแหลกเหล็กนะครับมีล้อให้ด้วย นะครับแน่นหนาแน่นอนนะครับ อ่าตู้เทอร์โบตัวนี้ใบละห้าร้อยนะครับนี่ มาตินไม้อัดแท้หุ้มพรมสภาพสวยใบละห้าร้อยตู้เทอร์โบกับ บี วี ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับนะครับลูกค้าก็มาจัดไปเรื่อยๆนะครับเป็นไม้อัดแท้สิบห้ามิล นะครับอ่า แล้วก็ มีของเทอร์โบและ บี วี นะครับ นะครับเป็นขนาดสิบห้านิ้วนะครับขนาดสิบห้านิ้วนะครับเหลือไม่เยอะนะครับ นะครับ พวกนี้ก็ใบละสามร้อยนะครับ ใบละห้าร้อยใบละหกร้อยนะครับตามสภาพเนาะ นะครับ พวกนี้ สิบห้านิ้วสองคูณสองนะครับตะแกรงก็เป็นตะแกรงผ้าด้านหน้าไม้อัดแน่นๆนะครับไม้อัดแน่นๆไม่เก็บสีให้มีชุดแขนให้สองชุดนะครับชุดแขนให้สองชุดนะครับใครสนใจผมขายใบละ เก้าร้อยบาทใบละเก้าร้อยบาทมีสี่ใบนะครับใบละเก้าร้อยบาทสองคูณสองนะครับไม่ได้แกะสเปคคอนไม่อะไรเลยนะครับด้านข้างก็ มีซีให้ด้วยนะครับเอาไปใช้งานเลยนะครับใบละเก้าร้อยนะครับ ตู้ออเดอร์ นี่นะครับวันนั้นมันมืด ออเดอร์เก็บเสียเรียบร้อย ตู้ออเดอร์นะครับ นะครับขอบเหล็กหูจับเหล็กทั้งสองข้าง นะครับ ของร้านเมืองไทยเอาเลทนะครับเมืองไทยเอาเลทสภาพสวยเลย นะครับฝาบนนะครับ นะครับ สภาพถือว่าสวยเลยนะครับดูด้านหน้าครับมีทั้งหมดหกใบ นี่นะครับมีทั้งหมดหกใบขายใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทใครสนใจติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับสนใจติดต่อมานะครับมีหกใบนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ หม้อดึงไฟนะครับคลิปนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับร้อยแอมป์นะครับของสยามนีออนนะครับ สยามนีออน นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูอีกสัก สองสามรายการนะครับสองสามรายการ สนใจดอกก็ติดต่อมานะครับนะครับ ดูด้านในมีอะไรบ้างอ่า อันนี้ก็เป็นมิกนะครับ มิกใหญ่นี่ ผมขายสองพันนะครับ สาวครับแท้นะครับสองพันเอาไปเช็คเอง นะครับมีกล่องให้ด้วยรับเองนะครับ สองพัน สาวครับแท้นะครับ นะครับ วันนี้ก็เคยถ่ายไปแล้ว เดี๋ยวดูด้านใน เดี๋ยวไม่เยอะนะครับ ดอกทาดา นะครับแม่เหล็กสองก้อนพันสองร้อยวัตต์ นะครับก็สนใจติดต่อมานะครับดอกละ สามพันสองร้อย บาทนะครับรวมส่งให้เลยนะครับดอกละสามพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับ นี่ก็เป็น อี คิว คู่ละ พันห้าร้อย นะครับนี่ นะครับของ N เอ็น พี อี ใช้งานปกตินะครับ เอ็น พี อี ใช้งานปกติคลิปที่แล้วก็ลงไปแล้วนะครับพวกไมค์ พวกตัวนี้นะครับ อ่ามิกเซอร์มือหนึ่งก็เหลืออยู่สามตัว นะครับอื่นก็หาเงียบหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ มิก Behringer เขาจองมาไว้แต่ไม่เห็นติดต่อมาเลยเงียบๆนะครับ นี่สภาพดูเลยครับ Behringer แท้นะครับตัวนี้นะฮะ ใช้งานปกติเอฟเฟกต์หวานหวานหวานเลยครับตัวนี้นะฮะ เป็นหวาน ด้านหลังเป็นไงบ้างสวยไหมนี่ ครับ ดูด้านข้างสิ ทดสอบไปแล้วเราใช้งานปกตินะครับ นี่นะครับมี serial number นะครับ สภาพสวยๆ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ สวยขาย สามพัน บาท นะครับขาย สามพัน บาทนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับใครสนใจก็ติดต่อมานะครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ พวก power นะครับก็ หนึ่งหมื่น อ่าเป็นรุ่น จี เอช เอ นะครับ ห้าพัน หนึ่งหมื่นสามพัน ตอนนี้คาร์บออดิโอจากประดิษฐ์เจริญซาวขับกลางแหลมใสกิ๊กตัวนะครับ เอาสัก หกพันเก้า นะครับรุ่น พี อาร์ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หกพันเก้าร้อย ตัวนี้ก็ Mastech หกพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับสนใจติดต่อมานะครับ เดี๋ยว First Amp Pro ตัวนี้ก็ติดจองแล้วนะครับเป็นรุ่น ห้าศูนย์ศูนย์สอง นะครับ นะครับผม พวกดอกลำโพงก็พอมีให้เลือกนะครับ สนใจ สิบห้า สิบสอง ผมเคยถ่ายไปคลิปที่แล้วแล้วนะครับสนใจก็ติดต่อมานะครับสนใจติดต่อมานะครับ ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงนะครับสนใจดอกตัวไหนก็ แคปแล้วก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับจะขึ้นว่าครูก๊อฟเบอร์นี้ได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับค่ำคืนนี้ขอทุกท่านนอนหลับฝันดีร่ำรวยเงินทองนะครับร่ำรวยเงินทองราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ